ครับ
จ้าพี่น้องป๊อดมีแตะนอ
ซุ่มนอนยังยังเหงาบ้างสิ
เออเมียนอยู่
เพิ่นนอหยังก็ตุ้ย
น้ำใหม่อีหยังก็ล่ะ
ทำไมกินซุ่งครับ
เออน้อย
หน่อไม้กิมซุงแกงหวานบ่ล่ะนี่
หวานครับ
ป๊าดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อยู่เฮียนอยู่เฮียน
มีแตะนอ
ขยายไป ตัวนึงตัวที่สองบ่ถึงนอ
หน้ามึงเอาไปปลูกบ่แขกนี่
ใช่ป่ะน่ะ
หน้ามึงเอาไปปลูกบ่
มี
ของของเขาว่าเพิ่นว่ามันมีอยู่มั้ง
ก็ใด
ของกัวของข่อยกับกัวนึงอยู่อัน อันใต้คอก
คือบ่เห็นมีนอจังซี่แต่น่ะ เบิ่งดูพี่น้องหน่อไม้บักหลายหนึง
ปีนี้ขึ้น
แต่นออ้วน
มองขึ้นมองเดียวลาลาสามเนาะ
ๆเป็นโลมันบ่นี่
ได้หาเนาะพันเดี๋ยวซับกินเขาบอก
ปาดหน่อไม้จ้าพี่น้อง
บ่ข้างครับแล้วตอนเขาเจ้าก็ตัดแต่งอยู่
เดี๋ยวลูกสาวเขาจะกินบ่
เนี่ย
เดี๋ยวลูกสาวเขาจะกิน
ว่าหันเขาเจ้าก็มาตัดเลย
ปาดพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้
มุ่งนะครับตัดเขามาตัดเคียงเขามาใส่มุ่ง
ไป กวมป้าบอดมาหนึ่ง
เออครับ ตัดพอไปต้องหวยนะ
มีแต่หน่อไม้มีแต่หนอเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย พามาชมหน่อไม้จ้า
นี่กันน่ะดิ
บัวครับ
มันมาทางไหนบ่ได้ยิน
อุ้ยไปร้อยกว่าโลพุ่นไปอยู่ครับ
บอกเออจุดพ้น
บ่อน
พ้นหาหลานลูกอีตุ้ยพ้นหาไอ้ลูกหลาน อีตุ้ยเขาไก่อยู่ว่ะ ไก่อยู่อีตุ้ยว่า
ทำไมบงหวาน
หวานจ้ะพี่น้อง บอนหวานบอนหวาน
ผมตัดสินจริงว่าง่าย
อีตุ้ยเขาบอกว่ามาบ้านได้ดิ ที่ท่านหน้าเราเขาเอาผักกาดมา ผมก็บ้าน
ผมย่านผมก็เลยถามว่าถ้าไม่ไงมาเรียนที่ตาไหนมากเลยว่าผมย่านโมมากก็เลยบ่ได้ว่าจังไดนะเลย ถ้าแกแถวเราฝ่าผมก็เลยบ่ได้คิด
โอ้เนี่ย
นี่บัวกอสุดท้าย
เมียนเมียนอยู่ล่ะเมียนเมียนนี่ล่ะเมียน
โอ้นี่
กำลังขึ้นกัน
อันเดียวกันแม่นบ่
แม่นเพิ่งปลูกครับ
นี่น้องไม่หวานแบบจุ๊บหมวยเขาเนี่ยนะ
ผมนั่นตอนมาที่พุ่นที่ตอนขยายพันธุ์ครับ
อืม พันธุ์เดียวกันก็กอดกๆนั่นบ่
เขียนเขียน
ปาดดกครับพี่น้อง อันนี้ก็น้อยย่ำยางอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่หนอใหม่เลยพุ่นน่ะ ผู้ดาพี่น้อง นอเพียกก็นอนนี่แต่นอนหน่อใหม่นอใหม่นอใหม่ นอ นี่ก็นอจ้ะพี่น้องนอใหม่ปาดหลายตะนายพี่น้องมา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 เอาหน่อใหม่ไปแกงเด้อจ้า พวกน่ะ หน่อใหม่หน่อใหม่มีแต่หน่อใหม่จ้าพี่น้องมาเบิ่งอ่อนซ้อนหน่อใหม่หลาน หนึ่งหนอ สอง สามสี่ห้า โอ้ยเป็นเศร้าสามสิบนอจ้ะพี่น้องมีแต่นอใหม่เลยหลายค่ะ ที่ซุ่มขึ้นใหญ่แล้วค่ะพี่ เนี่ย พี่น้องเอ้ยนอใหม่ เฉพาะก่อนนี่จะพี่น้องประมาณหาสิบนอ พ่นน้ำมุมเพียพี่น้องเอ้ยจ้ะ มีแต่นอใหม่อืม หลายคักจ้ะพี่น้องมันว่า มันน่ะ ผู้น่ะนอตุปูตีปีอยู่ผู้น่ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ แม่นบ้านนอใหม่เลยนะมีตานอ ผู้น่ะพี่น้อง ผู้น่ะ ตูปูตีปีอยู่ หน่อยมือเหิงมูเจ้าว่า เดี๋ยวที่พาไปเบิงอีกมุมหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องมาเบิงตีซุ่มหมูเจ้า มาเบิงดูหมูเจ้าพี่น้อง มาเบิงหมูเจ้าเอ้ยหลายค่ะ เอ๊ะ พาพามาชมหนอมุมเดียวเนี่ยพี่น้อง หานอเอาเบิงตี เนี่ย โอ้ยหนอใหม่จังไดเป็นนอใหญ่ นอใหญ่นอโพดนอโพดจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม ห้านอหกนอ ข้างนี่ อาทิไปมุมนั่นจ้ะไว้ คักจ้ะพี่น้องผลดับดูดูนอบักใหญ่นะ มาส้มนำกันเด้อจ้าพี่น้อง มาบ้านหลาน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาเบิงพี่น้องน้ำกันมาเบิงหน่อใหม่น้ำกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปหน้าพอกันใหม่ สิได้ยังมาฝาก พี่ตอนน้องจ้ะพี่น้องเมียนก็ได้ วันนี้ได้หน่อใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ